อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้เดี๋ยวเรามาขับ Bolt รับงาน Bolt ไปศรีราชากันตอนนี้เนี่ยผมอยู่จุดที่ผมจอดอยู่เนี่ยคือสวนลุมไปรับลูกค้าที่แถวแถวสีลมไปดูดิ ว่าราคาเนี่ย มันยังไงแต่บอกเลยน้อยคราวก่อนผมได้จากสุวรรณภูมิไปแถวแถวพัทยา เก้าร้อยกว่าบาทเที่ยวนี้อยากจะลองอีกครับว่า มันคุ้มไม่คุ้มมันคาใจเลยต้องมีแมตช์แก้ตัว <laughs> เอาเวลาเนี้ยตอนนี้เนี่ยสี่โมงสี่สิบนะครับ เย็นวันจันทร์สี่โมงเย็นสี่โมงสี่สิบกรุงเทพรถติดแล้วผมเล็งว่าวิ่งในเมืองคือส่วนตัวผมไม่ชอบอยู่แล้ววิ่งในเมืองช่วงเย็นๆนะรถแม่งโคตรติดเลย ติดนรกแตกเลยก็เลยมาดูที่ว่าเวลาเนี้ยวิ่งออกนอกเมืองแล้วมันยังไงผมเล็งว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมไปส่งศรีราชาเสร็จแล้วเนี่ยผมจะแวะเข้าบางแสนหรือไม่ก็พัทยาเล็งดูก่อนดูอีกทีนึง ว่าจะไปดักงานกับกรุงเทพดูซิว่ามันจะได้ไหม ให้มันหายคาใจไปเลยตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับในกรุงเทพแถวแถวในเมืองเนี่ยแถวสีลมสุขุมวิท ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆเป็น guideline นะแนะนำว่าพอเรารับงานแล้วแล้วถ้าเราดูทำเลที่เราจะไปรับแล้วนะครับ ถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยงในการที่ลูกค้าจะบิดผมแนะนำว่าโทรไปหาลูกค้าเป็นการล็อกคอทางอ้อมล็อกไว้ก่อนคำว่าล็อกคอไม่ใช่ไปล็อกคอเขางี้นะหมายถึงเป็นเป็นการไปยืนยันกับทางตัวลูกค้าว่า รอผมนะผมกำลังไป ถามว่าทำไมอ่ะลูกค้าเขาต้องรออยู่แล้วไหม ก็ไม่ไง บางคนบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอะไรมาก่อนเขาไปอ่ะนึกออกไหมผมเคยเจอนะเรียก Bolt เรียก Grab เรียกแท็กซี่วินก็เอาอะไรมาก่อนฉันไป แล้วผมวิ่งไปถึงจุดปุ๊บไปแล้ว โทรไปหาลูกค้าผมถึงเลยครับคุณลูกค้าอยู่ไหนครับอ๋อหนูขึ้นรถแล้วค่ะเอาขึ้นรถไหนกูเพิ่งถึง มันขึ้นรถคันอื่นไปแล้วไม่ไปไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่ไปแล้วยกเลิกงาน cancel งานแจ้งเราเราก็ หาทางอื่นต่อหาลูกค้าคนอื่นต่อถูกไหมแต่พอเราไปถึงแล้วอ่ะไม่อยู่รอ โหเศร้า ผมก็ได้แต่สวดมนต์ให้เขาอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> มาแต่ลูกค้ารายนี้อยู่ครับเมื่อกี้โทรไป confirm แล้วลูกค้ารอไม่ได้ว่าลูกค้ารายนี้นะเมาให้ฟังว่า มันก็ประมาณนี้แหละไออาชีพขับรถประเภทเนี้ยยังไงก็ต้องเจองานงงๆเนี่ยมันมันมีเจออยู่เรื่อยๆ <laughs> ขี้บ่นว่าแกโอ้เงินก็อยากได้บ่นจริงเลย มาหาเงินก่อนไปบางละมุงชลบุรีพันกว่าบาทพันต้นๆไม่ใช่พันต้นๆประมาณพันกับไม่ถึงร้อยอ่ะ ลูกค้าส่งข้อความมาถามใกล้ถึงหรือยังคะ คือถามว่าคุ้มไหมค่ารถค่ารถถูกมาก เทียบกับระยะเวลา แล้วก็ระยะทางด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเสมอว่า โบเนี่ยข้อดีเขาคือสามารถใช้รถที่อายุรถเยอะๆปีลึกๆได้ ก็เป็นช้อยทางเลือกนะคลิปนี้ก็เลยจะมาขอแก้มือจากการรับงานสุวรรณภูมิไปไปพัทยาเมื่อคลิปเขาก่อนนู้นนะนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดูสิ ว่าจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆชั่วโมงนี้เวลานี้ในเมืองรถมันติด ผมก็เลยว่าเออหนีออกนอกเมืองก็ดี เท่านั้นเองเท่านั้นเองเมื่อกี้กว่าจะเจอน้องผู้โดยสารก็หากัน พักหนึ่งนะครับพอดีน้องเขาไม่ค่อยรู้จักทางก็เลยเดินหางงเลยรถมันติดป่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ศรีราชาทีเดียว ถึงแล้วครับสองทุ่มหกนาทีส่งผู้โดยสารลงแป๊บหนึ่งบ๊ายบายครับขอบคุณมาก เรียบร้อย ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วศรีราชา อยู่เลยโรบินสันศรีราชามานะครับ ก็เดี๋ยว ผมว่าจะขับกลับแล้วก็จะวนไปทางหาดบางแสนอ่ะ ไปดูซิ ว่าจะพอมีงานไหม ถ้าฟุกฟุกเฮงเฮงเนี่ยอาจจะได้กลับกรุงเทพนะ แต่ถ้าไม่เฮงตอนนี้ตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีแล้ว รถติดมากเลยตอนมาสรุปว่า ได้ค่ารถมาลูกค้าเขาให้มาพันร้อยนะครับ จากค่ารถตอนแรกเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสิบแปดบาท ลูกค้าก็เลยให้มาพันร้อย ก็โอเค ได้พูดง่ายว่าทิปมาร้อยหนึ่งว่างั้นเถอะ ก็อย่างนี้แหละบางทีลูกค้าเนี่ยเขาก็ บางส่วนใหญ่เขาก็มีน้ำใจแหละครับเพียงแต่ว่าบางคนเขาลืม ลืมนึกลืมคิดไปในมุม มุมแบบเนี้ยเพราะว่าค่ารถของโบเนี่ยถูก ถูกอยู่แล้ว คุณลูกค้าถ้ามีโอกาสได้ฟังคลิปนี้กันนะครับผมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะการให้ทิปให้ทิปกับคนขับเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเนื่องจากว่าข้อแรกเลยราคาในแอป โบเนี่ย ถูก คุณลูกค้าได้ค่ารถที่ถูกอยู่แล้วถูกกว่าราคาแท็กซี่ กดมิเตอร์ก็แพงกว่านี้ เหมาไม่ต้องพูดถึงโบเนี่ยถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนขับเนี่ยเขาให้บริการที่ที่ดีด้วยความสุภาพผมว่า สนับสนุนการให้ทิปคนขับบ้างนะครับ ไม่ให้ไม่ผิดไม่ให้ไม่เป็นไร แต่ถ้าให้ รักเลย โลกจะได้สดใสน่าอยู่อยู่ร่วมกันเนาะ อ่อนๆ <laughs> แต่จริงผมพูดจริงการให้ทิปเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นสินน้ำใจนะครับแสดงแสดงถึงความเป็นมิตรเอาไว้ง่ายๆ ป่ะเดี๋ยวไปดูบางแสน ใครจะเป็นผู้โชคดีได้นั่งรถผมกลับกรุงเทพเออ <laughs> ไปครับไปบางแสนกัน บางแสนเวลาสองทุ่มสามสิบห้า ทำไมมันดูเงียบจังหวะเดี๋ยวนี้ หน้าห้างแหลมทองครับเนี่ย นี่ก็หน้ามอบูรพา เดี๋ยววนดูสักรอบครับว่าจะมีงานหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยว ขับรถกลับกรุงเทพละ จะเฮงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยววนดูสักรอบนึง แต่ว่าก็จะตีรถกลับกรุงเทพแล้วล่ะครับเพราะว่านี่มันสองทุ่มครึ่งแล้วกว่าจะกลับถึงบ้าน ก็ ดึกแล้วอ่ะ ผมมีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง เวลาเรามาเที่ยวทะเล ทำไมเราต้องกินกุ้งแม่น้ำ ทำไมเราไม่กินกุ้งทะเล เนาะ อืม <laughs> วนไปรอบหาดดีฟ้า ไม่ได้ลงไปเหยียบน้ำทะเล เห็นชายหาดเห็นทะเลก็ยังดี เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึง <laughs> สาธุโอมเพียงเรียกรถเรียกรถเรียกรถ ดูดิมีไหม ตีโป่งยาวๆเลย <laughs> ไม่มีงานเรียก เงียบ ผมเปิดทั้ง Bolt ทั้ง lalamove นะครับเงียบทั้งสองแอปแหละ นี่ก็ยังเปิดอยู่เลยก็ยังเงียบอยู่ ก็สรุปว่าน่าจะฟาวแล้วล่ะไม่น่าจะได้งานกลับนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ งานเที่ยวนี้เนี่ยค่ารถที่ได้จาก Bolt นะครับ หนึ่งพันสิบแปด บาทตีเลขกลมๆ หนึ่งพัน ไม่ได้แปลว่าเราได้ค่ารถ หนึ่งพัน นะเนื่องจากว่าเราจะต้องถูกหักค่าคอมจาก Bolt อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ แปดร้อยห้าสิบ โชคดีอย่างหนึ่งครับที่ลูกค้า จ่ายเพิ่มมาให้อีกร้อยหนึ่งเป็นพันร้อยแปลว่างานเที่ยวนี้เมื่อหักค่าคอมแล้วเนี่ย ผมก็จะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ออก เก้าร้อยหกสิบแปด บาทเพราะมัน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ว่าง่ายๆค่ารถมันพันพันกับสิบแปดบาท ตีถ้าหักแล้วเบ็ดเสร็จสารตะแล้วเนี่ยผมเหลือ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยหกสิบ ประมาณนี้ ระยะทางที่รับ เอ่อจากจุดเริ่มต้นที่ลูกค้าอยู่นะครับที่เราไปรับลูกค้ามาระยะทางจนถึงปลายทางที่ลูกค้าให้ไปส่งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เพื่อนๆก็คำนวณกันต่อก็แล้วกันว่าระยะทางประมาณนี้ค่ารถที่ได้ประมาณนี้ถ้าไม่ได้ทิป เอาค่ารถเน็ตๆเลยก็คือ หนึ่งพันสิบแปด บาทตีถ้าพันหนึ่งเนี่ยหักค่าคอมแล้วก็เหลือแปดร้อยห้าสิบ มาศรีราชา คุ้มไหม ส่วนตัวผมมองงี้ครับส่วนตัวผมมองว่าก็พอได้นะ ถ้าเกิดเรามาแล้ว เกิดฟุกเกิดเฮง ได้งานแถวๆนี้ ไม่ต้องกลับกรุงเทพก็ได้ได้งานแถวๆนี้วิ่ง สักสองสามรอบก็พอได้ค่าน้ำมันถูกไหม แต่ถ้าเฮงโชคดี ได้เรียกกลับไปกรุงเทพ โอ้งั้นก็สบายใหญ่ก็ดีใหญ่ถูกป่ะครับ แต่ผมจะบอกงี้ครับการที่เราจะรับงานจากในเมือง ยกตัวอย่างคือเราอยู่กรุงเทพใช่ไหม เรารับงานจากกรุงเทพออกไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวอย่างเช่นพัทยาบางแสน ชะอำ หัวหินอะไรอย่างเงี้ย การรับงานออกไปส่งลูกค้า ต่างจังหวัดเนี่ย ผมแนะนำว่า เราควรจะเผื่อเหลือเผื่อขาดเรื่องเวลา คำว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเรื่องเวลาคืออย่างนี้ครับยกตัวอย่างอย่างเที่ยวเนี้ยคือเวลาผมฟิกพอเดี๋ยวผมต้องรีบกลับบ้าน ถ้าเรามีเวลาให้กับงาน ยกตัวอย่างมาส่งลูกค้าที่บางแสนอย่างเที่ยวเนี้ยที่ผมมาเนี่ยถึงบางแสนอ๋อโทษทีไม่ใช่บางแสนศรีราชาถึงศรีราชาเนี่ยถึงปลายทางเนี่ยประมาณสองทุ่ม สมมุติว่าผมฟรีๆเรื่องเวลา ผมอาจจะขับต่อไปพัทยาซึ่งพัทยาขับเลยไปอีกไม่กี่โลเอง เพื่อที่จะไปรอหางานที่พัทยา อาจจะได้งานวันนี้เลยคืนนี้เลย หรืออาจจะได้งาน ตอนเช้า อย่าลืมนะถ้าทำเป็นอาชีพหลักเราก็ต้องให้เวลากับงานถูกไหมครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลาเสียค่าน้ำมันเปล่าในการตีโป่งกลับกรุงเทพ แต่ถ้ามาแล้วรีบกลับคือมาแล้วกลับเลยไม่รอรับงานไม่รอดักงานหรือไม่ ไม่ไม่ได้ตะเวนหางานแล้วส่งเสร็จปั๊บฉันกลับเลย ก็แล้วแต่ก็คำนวณกันเอา เนื่องจากว่ารถแต่ละคันเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองมันไม่เท่ากัน บางคน รถเล็กเครื่องเล็กติดแก๊สอีกโอ้โหโคตรประหยัดไอ้อย่างนี้ก็สบายหน่อย แต่อย่างหนึ่งอย่าลืม ค่ารถคำนวณคร่าวๆในหัวให้ไวก่อนกดรับงานว่าคุ้มไหมกับระยะทาง เมื่อหักค่าคอมแล้วค่าคอมแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่เน้นว่าหักค่าคอมด้วยนะ บางคนเห็นงานขึ้น สองพัน สองพัน โดนค่าคอมสามร้อย เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกป่ะครับ ระยะทางเท่าไหร่ล่ะไปและกลับ ถ้าคำนวณคร่าวๆในหัวให้ไวคิดว่าคุ้มก็กดรับ เท่านั้นจบ ก็เป็นไอเดียเป็น guideline ครับ จากทริปก่อนคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมรับงานจากสุวรรณภูมิ ไปเก้าร้อย คลิปนี้ก็เลยมาลอง test ดูอีกทีซิว่าถ้าวางแผนการขับ มัน work ไหม เอาเข้าจริงมันก็พอได้แหละแต่อาจจะน้อยไปหน่อยนึง แต่ถ้าอย่างที่ผมบอกครับตอนนี้ผมอยู่หน้าศรีปทุมแล้วนะศรีปทุม ศรีปทุมอะไรเขาเรียกศรีปทุมที่บางแสนอะพัทยาชลบุรีอะไรเนี่ยศรีปทุมชลบุรีอะเรียกไม่ถูก ถ้าเราวางแผนดีๆ มันก็พอได้นะ อย่าไปซีเรียสว่าแอปนู้นแอปนี้ให้มากหรือให้น้อยกว่า ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบและปัจจัยของเราครับอย่างที่ผมรีวิวแอปนี้เนี่ยเพราะปัจจัยหลักเลยอายุรถผมไม่สามารถวิ่งแอปอื่นได้ แอปนี้แอป Bolt เขายังอนุญาตให้รถปีเก่าๆอย่างรถผมวิ่งได้ ผมก็รู้ว่าเขารถมันน้อยไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่เอาก็แอปอื่นมันหาไม่ได้มันรับไม่ได้เขาไม่เอาเขาไม่ให้แต่แอปนี้เขายังอนุโลมเขายังให้เกิดก็โอเค Happy happy คิดสบายๆส่วนค่าเสื่อมค่าสึกหรอแต่ละคนคิดคำนวณต่อยอดเลยครับไม่มีถูกไม่มีผิด อาชีพอิสระไม่ได้บังคับเท่านั้นเอง ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปขอสองเรื่องเหมือนเดิมเรื่องที่หนึ่ง กด subscribe ให้ผมหน่อย เรื่องที่สอง ฝากกดไลค์ให้ด้วย นะขอร้อง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรมาเล่าให้ฟังไปเจอไปรู้ไปเห็นไปทำอะไรมาไปเที่ยวที่ไหนมา หรือได้ข่าวอะไรมา ถ้าเช็คแล้วดีมีประโยชน์ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป